ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ก็ปั้มเขาปั้มเขาเบี้ยนปั้มเขา
แล้ววันนี้เราก็สิเดินทางไปทดสอบบั้งไฟท่อสองนะครับ ชุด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 จูนมันนั่นละนะครับเอาไปแก้มือนะครับ ยังปรับจูนอีกนิดหน่อยนะครับวันนี้ ผลงานที่เป็นยังไงเดี๋ยวมาลุ้นนะครับตอนนี้อยู่ที่ค่ายบั้งไฟแสนเบนซ์นำชัยครับ ฤดูกาลสองห้าหกแปดนี่ฝากพี่ฝากน้องน้ำเนี้ยกันแล้วกันนะครับความพร้อม พร้อมมากมายเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะครับสำหรับทีมงานเบนซ์นำชัยนะครับบางบางแสนก็พร้อมมาละ นะครับ บอกอัดที่มีมาตรฐานนะครับ สบายใจได้ครับพี่น้อง ขั้นตอน การยิงหู้ตัวนี้นะครับพี่น้องถามมาหลายนะครับเขายิงเอาหู้ เป็นหู้แบบหู้แท้เลยนะครับ โอ้ไงเนาะ จุ่มน้ำอยู่เด้อครับเด้อจุ่มน้ำอยู่นะครับอย่ามันห่อนอยู่ครับเห็นว่ากระได โอ้ผาไม่ลูกพี่มึงเสียดนี่เฮ้ย ลองมือเบนน้ำใช่ครับ อ่ะพอได้ดม นะครับพี่น้องเอาน้ำรองหู้ล้างหู้เทือกสุดท้ายนะครับก่อนที่มาทำการ ทำความสะอาดหู้นะครับ ในขั้นตอนต่อไป อยู่กับทีมงานเบนน้ำชัยนะครับสูตรเบียร์ล่างนะครับใส่เบียร์ล่าง ทางเบนกำลังหกหู้อยู่นะครับ วันนี้มาสองบังนะครับสองบังสองมัดเสี่ยรินสั่งลุยครับพูด สองบังสองมัด เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันนะครับขั้นตอนการล่างนะครับ ขอบคุณคุณนะครับพี่น้องฝากติดตามนั่นนะครับกดติดตามทางเพจทีมงานเหน่งนำชัยแล้วก็เพจบ้างค่ายบ้างไฟแสนเบนซ์นำชัยน้ำแน่กันแล้วกันนะครับพี่น้องที่รับชมคลิปอยู่ นะครับเดี๋ยวสิ สร้างสรรค์ผลงานนะครับ คลิปวิดีโอขั้นตอนการล่างคอนเทนต์เกี่ยวกับบั้งไฟนะครับให้พี่น้องในเมืองได้ชมกัน อย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ
เอาอยู่บ่ดีเจ็ดแปด เขาเปิดแล้วเจ็ดแปด
เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เตรียม ฉาบน้ำนะครับหมอบหู้ไว้นะครับ ก่อนเคลื่อนไปฐานนะครับจากที่ไม้เบนน้ำชัยครับ เสียบยอดแล้วนะครับ
วางไว้ดอกอะไรด้วย
โอ้ยผมเคยเห็นพอหนูจะเสีย
ไม่ยากหรอกพวกผมจะออกหรอกมั้ง เออเฮ็ดไปรถเจ้าบ่ต้องกังวล เจ้าบ่ต้องกังวลนะ
กังวลตัวไว้
เดี๋ยวข่อยจ่ายก็ได้เจ้าเจ้าบ่ญาติมันเลี้ยงเย็นเจ้าบ่ค่อยจูดมันมือละจักบังเลยบ่ไฟแม่เจ้าก็สิบ่เสียใจข่อย ข่อยนี่พ่อมันเด้อนี่
ขั้นตอนการฉาบน้ำครับผมจากทีมงานเบนซ์นำชัย
มีดยังอยู่ไกลจะได้ฟันกินไปเจ้า ไม่เสียใจหวันแต่ในคลิปอยู่ ที่ตาเสียจักการ
เบนซ์นำชัยว่าชุดนี้มันดื้อนะครับก็ต้อง เอาสั้นไล่ขาท้ายขาเฟืองไว้นะครับที่เห็นว่าเป็นน้ำ สั้นไล่นะครับสั้นไล่ ขาเฟืองไว้นะครับ
โอ้ยต้องสร้างแสนไปขอแล้วเราเจ็บเจ็บเจ็บ
วิวิวิผมพันหนึ่งพี่ เดี๋ยวผมเอาเงินผมพันหนึ่งถ่ายคลิปอยู่ อ่ะขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ นี่แหละที่มาของคำว่าเขาให้ว่าให้ทาเลนไม่ได้ให้เลนทาลูกพี่ของไฟอย่าขวางนี่แม่นี่เออทาเลนทาเลน ไปเล่นทาแล้วแล้ว
เอ้ยบ่ต้องเฮ็ดโดนนั่นแหละ
ฮะครับผม เนี่ยต่อเป็นที่เรียบร้อยโอ้สายไฟคือเหงาไปแต่ที่ไหนมันได้พอสองบังมันเหรอวะบ่หอดมันปะ บอกกล่าว ระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์นะครับบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานแม่นางหน่อยธรณี
ขอดเวนี้มันให้ได้อยู่สองว่า
ไปเคลื่อนพ้นเข้าสู่ฐานครับเบนซ์นำชัย
ไปซื้อฟ้าเต้
มาหอดมาถึงฐานไปที่เรียบร้อยนะครับเบนซ์นำชัย
ข่อยรับผิดชอบบอกกันมันเสียข่อยจะอยู่เฮือนมาให้หรอก
มาได้
เออ
เนี่ยผมมีรถมันจึงสิบ่นี่เนี่ยเขาไม่เอาไปอยู่ก่อนเอาไปหลายๆเลยจะไปไหน
ของก็ดีเดี๋ยวห้องหัวมาให้ก่อนตัว
โอ้
กองแล้วมัน
เอ็มวัดสังผู้ทั้งการก้มหน้าไว้ เบนนำชัยครับ เจ็ดเก้าครับราคา ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ก็ปั้มเขาปั้มเขาเบี้ยนปั้มเขา
ไปลุกไป เขียวเขียวจันจันครับแต่กะไปได้ครับเบนซ์นำชัย
ไปจุกจักนะครับ
เบิ่งจังหวะสุดท้ายว่า
เบนนำชัย เบนนำชัยขึ้นไป ดำกับขาวสลับกันนั่นคือมูซีนะครับฝ่ายแกงๆคือเป็นน้ำชัยนะครับพอเปียกพอเบาได้ครับเป็นน้ำชัย
มันอยากดื้อนะครับสุดนี้
หมูสี่ร้อยห้าสิบผ่าน
ดิ้นดิ้นตลอดครับบ่นิ่ง แต่ว่าก็บินไว้สูงแล้วละ
อืมข้อดีคือบินไปสูง
โยกตัวลดระดับลงมาเรื่อยๆครับเป็นน้ำ
บอกกับเอียงทั้งหัวคือว่าล่ะ
แต่เอียงๆเนี่ยไล่เติบอยู่
ชัย บ้าหาขาวก้อนใหญ่ๆนะครับ
อยากไปอยู่
โยกตัวลดระดับลงมา
เอาฝากไว้
ขยันงัดขยันวนขึ้นนี่ดอก
เอาขยันวนขึ้นอยู่ขยันวนขึ้นอยู่ เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นนะครับ จากเรดาร์เพิ่นว่านะครับผมนี่บ่เห็นแล้วล่ะนะครับ เอาเมียแต่น้อย
ตาหวานครับตาหวานตามเบนนำชัย
เบิ่งไปก่อนครับเด็กมัน
มาครับบังเล็กของไผ่ครับบังเล็กนั่น
เบิ่งไปก่อนครับเลขมันสูงเพิ่นว่านะครับข้อดีคือบินไปสูงนะครับ
บัวทอง แปดห้าเก้าห้าครับบัวทอง
ส่วนข้อที่ติก็คืออยากน้ำหนักอยากที่ดอมไปอยู่ทั้งหัวเนี่ยนะครับช่วงแรกๆแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มขยันวนแล้วละ
หมู่สี่ก็อยู่กับเจ็ดน้อยครับ
เบนซ์นำชัย
ประคองตัวดีขึ้นนะครับเหลือแต่หมานมันเป็นน้ำชัย
อ่ะประคองตัวดีขึ้นครับเหลือแต่หมาน
อาบัวทองครับขอให้โชคดี หนึ่งสองสามปล่อยครับ
เริ่มเวียงเริ่มวนได้ปกติแล้ว
อ่ะเริ่มวนในปกติแล้วละ
เหลือแต่หมานอย่างเดียววันร้อยห้าสิบผ่านไป
ร้อยห้าสิบพันแล้ว ร้อยห้าสิบพันแล้ว ก็ถือว่าดีกว่าตอนแรกอยู่ตอนนี้น้ำหนักหาง มองแจงแจงแห้งๆบ่
สี่แล้ว
มองเป็นสีเท่าๆเนี่ยครับระดับมือสี่ไปไต่ไต่มองเท่าๆแล้วก็เป็นแกงๆแก้มๆ
บัวทอง เดี๋ยวก่อนเด้อมัน เบิ่งยากอยู่นะครับ
ไต่เท่าเป็นแจงจำ
ครับออกมามองแกงๆนั่นอันออกมามองขาวแล้ว
ของเรา
ออกมามองแก้มๆแล้วแล้วก็ที่เป็นน้ำเงินที่ขีดพวงอยู่นะครับ
น้ำเงินขีดขวางอยู่กลางเลยบ่
หมู่สี่ก็อยู่กับเจ็ดน้อยครับ
แม่นครับอยู่อยู่ขีดกินขวามาจักหน่อย
ทิมทิมขวามาจะโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับผมนั่นแหละสองร้อยผ่านไป
อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว สองร้อยพันสบายสบายเบ้นสบายสบายเบ้น
สองร้อยผ่านครับเบนนำชัย
อีกสามร้อย
สบายสบายดูแล้วดูแล้วเห็นแล้วเหน่งน้ำชัยเห็นแล้ว เหน่งน้ำชัยเห็นแล้ว
สี่สิบผ่านไปเป็นน้ำชัย
สี่สิบพันนี่มองแจงๆนะครับ
สี่สิบกว่าผ่านแล้วเป็นน้ำชัยนั่น
เลขใดคือ
มาเก้าสิบเจ็ดเก้า
สามร้อยสามสิบห้าครับหมู่สี่
ไหวอยู่นะ
สบาย สบายครับ
สบายเนาะ
มาบังต่อไปครับยาวจีนนะครับ
ไออยากเห็นเบิ่งช่องน้ำเงินครับช่องน้ำเงินที่ขีดขวางอยู่ห่างที่ลงระหว่างกลางแปดสิบผ่านไป
ช่องน้ำเงิน แปดสิบกว่าพันแล้วละ
เลขเก้าสิบสบายสบาย
เก้าสิบสบายลูกพี่ฟันไป
ว่ามันขาดหรือมันพับนะครับบัวทองนี่
เก้าสิบผ่านแล้ว
เบน เบนนำชัยสบายสบาย นะครับนี่ระดับนี่ครับผมเห็นอยู่นะครับนี่ว่าซุ่มบ่ติดนั่นนะอยู่อยู่ ไปอยู่ค่าแล้วละ
ใกล้แล้ว
อ่ะใกล้แล้วละ ตึก
สามร้อยพอดี
เวลา
เบนน้ำชัย
เบนนำชัย
เบียนนำชัยครับแต่พื้นแล้วสามร้อยพอดี
สามร้อยพอดีครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับ
สามร้อยพอดีครับเบียนนำชัย